สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาขึ้นน้ำกล้วยนะครับ เพราะว่าบ่ได้ขึ้นน้ำหลายมื้อละ เพราะว่าแต่หลายมื้อครับ เป็นบ่รู้ว่าบ่แม่นเป็นเดือนแล้วตั้งแต่เบิดฝนครับ อันนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาส่องเบิ่งเห็ดก่อนนะครับ รอบที่สองยังบ่ทันได้ออกเลยนะครับ เบิ่งเห็ดก่อนค่อยสิไปรดน้ำกล้วยนะครับ รอบสอง ยังมิดอยู่เลยนะครับ สี่มื้อห้ามื้อล่ะถือว่าถือว่าโดนอยู่เด้ครับ โดนเติบอยู่ อ่ามีตัวใดออกบ่ชุดที่สองนี่ไม่เริ่มออกให้เห็นแล้วครับ หนึ่ง สองนี่ครับสาม หรือว่าผมแคะบ่ถูกบ่ แต่ว่าเพิ่นว่ารอบแรก เก็บออกแล้วอย่าเพิ่งแคะเม็ดข้าวฟ่างออกนะครับ เออผมแคะตั้งแต่อันที่ขาเห็ดที่มันหักออกเนาะ นะ มันก็สะอาดสะอ้านดีอยู่เดะครับ หรือว่า ต้องรออีกจักหน่อยเนาะ ผมก็บ่ได้เก่งปานใดดอกเห็ดก็ได้ ปลูกชุดแรก อยู่ในบ้านสามสิบก้อนครับแต่ว่าออกดีดีแต่ว่ามันก็ใช้เวลาคือกันครับ เป็นอาทิตย์ กว่าพู้นล่ะครับชุดที่สองค่อยสิออก แต่ว่า มันดีตรงที่ มันได้เก็บโดนนี่แหละครับ ได้เก็บสามเดือนสี่เดือน สี่เดือนพู้นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมลืมข้าวลืมเก็บ อันนี้จะเอาไปกินครับ พอได้กินได้ขายครับ เดี๋ยวเห็ดเฟือง ผมหากากมันบ่ทันได้พ้ออยู่ ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ ที่จริงนะเห็ดเฟือง ถ้าจะลงมันก็ลงได้เลยนะครับ ว่าอากาศมัน เริ่มร้อนแหน่จักหน่อยนี่ อันนี้เริ่มนั่นจักหน่อย อันนี้เป็น ชุดแรกอยู่ออกบ่ทันหมู่ อากาศมันเริ่มร้อนแล้วทำเห็ดเฟืองได้เลยนะครับเด้อพี่น้องท่านใด มีกากมันมี เชื้อเห็ดพร้อมแล้วก็เฮ็ดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรอเบิ่งจักวางจักคราวก่อนสิมี หม้องใดมาส่งกากมันบ่ถ้าเอาคนเดียวก็บ่ไหวครับ ลงทุนหลายครับ คนเดียวมันต้อง มาแบ่งครึ่งกันไหมครับ กากมันเป็น รถสิบล้อหนึ่งพู้นครับ มันสิเฮ็ดจั่งใดไหวเนาะ เฮ็ดบ่ไหวแล้วครับสิบล้อหนึ่งก็ได้ เทิงเฮ็ดเทิงเหยียบเทิงเทราดนี่ก็บ่เบิดครับ ทั้งเบิดนี่ถ้าสิบล้อหนึ่งมันจะได้ประมาณเอ่อ เจ็ดสิบแปลงพู้นนะครับ เฮ็ดบ่ไหวครับ แล้วก็ถ้าหลายปานนั้นถ้าออกพร้อมกันเทื่อเดียวนี่ หาหม่องส่งยากครับ อันนี้ว่าเมืองหอมที่แม่ปลูกไว้กำลังงามเลย งามเศร้าๆเลยบ่รู้ว่าจะติดเครื่องรถไถได้บ่ แม่ลงหอมลงบักทั่วนะครับพุ่น เต็มเลยพุ่นอันนั้นตีแปลงไว้เลยเรียบร้อยนะครับกำลังสิเตรียมเฮ็ดเฮ็ดเฟือง รถไถเย็นมันสิติดบ่มาขนาดมาตั้งแต่อันผมมาตั้งแต่เช้าอยู่แต่ว่าผมถ่าให้แดดมันออกก่อนผมยันสตาร์ทรถบ่ติด เครื่องมันเย็นมันติดยากแฮง เข้ามาในสวนแล้วครับ นี่เบิดฝนก็ต้องขึ้นน้ำนะครับเด้อช่วง กล้วยกำลังแตกหมากแตกปีจังซี่ครับ ต้องการน้ำนะครับต้องหดเลยหดทุกมือเลยก็ดีนะครับแต่ว่า ของผมอันนี้จะหดมือเป็นมือนะครับเด้อ หลังจากไม่ได้หดโดนก็จะ เขามาหดกล้วยคือเก่านะครับมือเว้นมือ ช่วงที่เอ่อกำลังจะตัดขายนี่ ต้องขึ้นน้ำนะครับเพราะว่ากล้วยเราจะมีน้ำหนัก ปุ๋ยงดก่อนนะครับเด้อปุ๋ย ช่วงจะขายงดปุ๋ยไปเลยครับ เป็นเดือนแห่งดี อันนี้ผมใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายตอนกล้วยแตกปีนะครับเด้อปุ๋ยหมากเทื่อสุดท้ายแล้วก็บ่ได้ใส่อีกเลย มันก็หมากใหญ่ได้แล้วครับพุ่นนะ สำหรับหน่อกล้วยนะครับเด้อช่องทางการติดต่อของผมเดี๋ยวผมถิ่ม ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเด้อพี่น้องแอดไลน์ผมมาก็ได้ครับทักผมมา ถืกน้ำบัดนี้แห่งที่ หน่วยใหญ่ครับ หลังจากที่ตัดปีแล้วนี่ นับไปเลยนะครับห้าสิบห้ามื้อนะครับกล้วยพอตัด ให้พี่น้องเฮ็ดเครื่องไม้ไปเลยนะครับถ้าตัดปีแล้วแล้ว เฮ็ดเครื่องไม้ไม้ไว้จะบ่ได้หลงสายยางคือสุดแล้วจะบ่ได้หลงจะบ่ได้นับมือยากนะครับ แต่เก่าผมก็เฮ็ดเครื่องไม้อยู่บัดนี้ผมบ่ได้เฮ็ดแล้ว ผมเบิ่งเอา เบิ่งเอาว่าหน่วยกล้วยมันเต็ม เนี่ยอันนี้ก็ใกล้จะพอแล้วนะครับ อืมใกล้แล้วตัวนี้ ใกล้พอละ หน้าฮ้อนกล้วยนะครับผมแนะนำให้เอากระสอบห่อดีกว่าเด้อครับเด้อถ้าพี่น้องท่านใดอยากห่อนะครับ ถ้ามันฮ้อนแห้งๆ หน้าหนาวนี่โอเคครับหน้าหนาวห่อได้ ขึ้นน้ำหน่วยกล้วยค่อยจะได้เต็ม ค่อยจะได้มีน้ำหนักหลายๆ โอ้ยงามโอ้อันนั้นห้างนกแท้ นี่ระวังนะครับบ่ได้ห่อระวังห้างนกนะครับแต่ว่าถ้าอากาศร้อนๆนี่ผมบ่แนะนำให้ ห่อด้วยถุงคลุมสีฟ้านะครับเน้นเป็นกระสอบดีกว่านะครับเพราะว่าหน่วยกล้วยเฮา ค่อยจะได้บ่ไหม้ งามๆนะครับโอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้บ่มีอิหยังมากมายนะครับฝากพี่น้องเบิดสุขุทุกคนไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามเพจให้ผมนำนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ เหลือบ่กี่ต้นนะครับกล้วย ใกล้จะได้ตัดเบิดแล้วเดี๋ยวค่อยจะได้เริ่มปลูกใหม่เนาะครับเนาะ ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับเพื่อขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆการรับชมครับมื้อนี้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ